มาต่อที่เรื่องของคุณชาญชัยอิสระเสนารักษ์นะคะที่ไปยื่นเรื่องเอาไว้ที่ศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองนะให้ไต่สวนนะคะเพื่อนำคุณทักษิณเนี่ยกลับเข้าไปในเรือนจำนะคะอีกครั้งหนึ่งเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งนะคะทางศาลเนี่ยก็จะมีคำสั่งออกมาว่าจะรับไม่รับคำร้องคุณชาญชัยนะคะในวันจันทร์ที่ยี่สิบเจ็ดนะคะจันทร์หน้า
อืม
ไม่ใช่จันทร์นี้นะจันทร์นี้ยี่สิบจันทร์หน้ายี่สิบเจ็ดนะคะมกราคม
ค่ะ
ซึ่งก็ถือว่าเร็วมาก
ค่ะ
โดยนะคำร้องเนี่ยจะมีอยู่สองคำร้องค่ะคือฉบับที่หนึ่งเนี่ย ยื่นไปที่ศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองคือขอให้ทำการไต่สวนกรณีที่กรมราชทัณฑ์เนี่ยนำตัวคุณทักษิณเนี่ยออกจากเรือนจำโดยขัดหมายศาลแล้วก็ฝ่าฝืนคำพิพากษาของศาล
ค่ะ
โดยที่ไม่เข้ากรณีที่จะนำตัวนักโทษเนี่ยออกนอกเรือนจำได้ก็เป็นไปตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญาในมาตราสองสี่หกนั่นเองก็เลยขอให้ศาลนะคะได้ทำการไต่สวนแล้วก็ออกหมายจับนะคะจำเลยเนี่ยมาขังเอาไว้ตามคำพิพากษากันต่อ กับฉบับที่สองค่ะยื่นคำร้องไปที่ประธานศาลฎีกาขอให้มีคำสั่งให้นำคำร้องนะขอไต่สวน เนี่ยในฉบับแรกเนี่ยที่อ่านไปเนี่ยเข้าพิจารณาในที่ประชุมใหญ่ของศาลฎีกาค่ะเพราะถือว่าเป็นเรื่องสำคัญ
ค่ะ
ที่กระทบต่อระบอบการปกครองและก็กระทบต่อพระบรมเดชานุภาพของพระมหากษัตริย์และความศักดิ์สิทธิ์ของศาลและเป็นการถ่วงดุลการก้าวล่วงที่ทำลายล้างอำนาจตุลาการของฝ่ายบริหารนะคะก็วันจันทร์ที่ยี่สิบเจ็ดมกราคมเนี้ย จะมีคำสั่งออกมาว่าจะรับไม่รับ ทีนี้ ใน รายละเอียดนะเนื้อหาเนี่ย ในรายละเอียดเนื้อหาของ มาตรา สองสี่หกเนี่ยเราเคยมาคุยให้ฟังกันอยู่นะมาตราสองสี่หกเนี่ยมันจะระบุเอาไว้อะ
ค่ะ
ว่า ศาลมีอำนาจสั่งให้ทุเลาการบังคับให้จำคุกเอาไว้ก่อนจนกว่าเหตุอันควรทุเลาจะหมดไปในกรณีที่เมื่อจำเลยวิกลจริตเมื่อเกรงว่าจำเลยจะถึงอันตรายแก่ชีวิตถ้าต้องจำคุกกับถ้าจำเลยเนี่ยมีครรภ์ตั้งแต่เจ็ดเดือนขึ้นไปหรือว่าถ้าจำเลยคลอดบุตรแล้วยังไม่ถึงเดือนอันนี้เป็นเหตุในการทุเลา ซึ่งสาระสำคัญนะในมาตราสองสี่หกเนี่ยจะบอกเอาไว้เลยว่า
อืม
ในความเห็นของคุณชาญชัยเนี่ยคือการส่งตัวคุณทักษิณเนี่ยไปรักษาตัวเนี่ยนอกเรือนจำโดยอาศัยอำนาจกฎกระทรวงปีสองห้าหกสามเนี่ยมันขัดต่อกฎหมายปวิอาญาในมาตราสองสี่หกวงเล็บสอง ก็คือกรมราชทัณฑ์เนี่ยต้องทำรายงานขออนุญาตต่อศาลค่ะรวมทั้งนะต้องทำเรื่องเนี่ยขอให้ศาลเนี่ยทุเลาโทษจำคุก
ค่ะ
โดยให้รักษาตัวเนี่ยให้หายขาดเนี่ยจากอาการป่วยก่อนแล้วค่อยกลับมารับโทษจำคุกตามคำพิพากษาของศาล
ค่ะ
คือคุณชาญชัยเนี่ยมองว่ากรณีในการอ้างเหตุเจ็บป่วยเนี่ยโดยไม่ยอมเข้ารับโทษในเรือนจำเนี่ยคือมันน่าที่จะเข้าหลักเกณฑ์นะเรื่องของการทุเลาโทษจำคุกตามปวิอาญามาตราสองสี่หกวงเล็บสองเพราะฉะนั้นก็เหมือนกับว่าในเมื่อเป็นการทุเลาโทษจำคุกก็ต้องถือว่าคุณทักษิณเนี่ยในช่วงที่คุณทักษิณป่วยคือคุณทักษิณไม่ได้จำคุกเลย
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อถือว่าคุณทักษิณเนี่ยไม่ได้ต้องโทษจำคุกมาเลย ก็จะต้องส่งตัวคุณทักษิณเนี่ยกลับเข้าเรือนจำอีกครั้งหนึ่งเพื่อที่จะรับโทษที่มีอยู่หนึ่งปี คือจะต้องมานั่งเริ่มนับโทษจำคุกกันใหม่อ่ะ เออคือที่กรมราชทัณฑ์เนี่ยทำกับคุณทักษิณที่ผ่านมาเนี่ยคือถือว่าเป็นการดำเนินการกันเองที่คุณชาญชัยมองว่ามันเป็นการกระทำผิด ต่อปวิอาญาในมาตราสองสี่หกและก็ขัดกับคำพิพากษาของศาลฎีกาด้วย ที่ศาลฎีกาได้มีคำพิพากษาเอาไว้นั่นเองอ่ะ
อืม
เพราะนั้นเนี่ยเรื่องเนี้ย ก็ต้องรอดูว่าตกลงแล้วเนี่ยศาลเนี่ยจะรับไม่รับวันที่ยี่สิบเจ็ดก็คงจะได้รู้กันนะคะก็เพราะนั้นนะช่วงนี้ก็โอ้ ทางข้าราชการพวกเจ้าหน้าที่ที่มีส่วนเกี่ยวข้องเองคุณทักษิณเองก็ต้องรอลุ้นแล้วค่ะว่าศาลเนี่ยจะว่ายังไง และคำวินิจฉัยออกมาเนี่ยนะว่าจะรับไม่รับคือถ้าเกิดว่า มันออกมาในทางลบเนี่ย แน่นอนนะมันไม่ได้ส่งผลเฉพาะตัวคุณทักษิณคนเดียวแน่นอนมันก็ต้องส่งผลมาถึงรัฐบาลแบบหลีกเลี่ยงไม่ได้อยู่แล้ว อืม
ใช่ โอ้โห นะ คือเหมือนหลายเรื่องรออยู่นะฮะ
อืม
ตลอดทั้งปีใหม่นี้และปีต่อไป
ใช่ เออ
<laughs> เออ
แล้วนอกเหนือจากกรณีของคุณชาญชัยนะยังมีอีกเรื่องหนึ่งคือเรื่องแพทยสภาเนี่ย
อ่า
เออแพทยสภาเนี่ย ก็ออกมาประกาศชัดเจนแล้วในส่วนของทาง ประธานอนุกรรมการน่ะซึ่งตอนนี้ก็ได้ข้อมูลบางส่วนแล้วจากทางโรงพยาบาลตำรวจเนี่ยออกมาบอกเลยว่ามีนาเนี้ยจะเสร็จ
อือฮึ
ว่าจะ ว่าจะมองประเด็นนี้ยังไงเรื่องของเอ่อคุณทักษิณเนี่ยป่วยจริงไม่จริงยังไงคือจริงๆว่าไปแพทยสภาเขาจะระบุแค่โทษของพวกบรรดาแพทย์นะนะที่เข้าไปดูแลคุณทักษิณเนี่ยว่าจะมีความผิดไม่มีความผิดอะแต่ว่ามันก็จะในอีกมุมนึงเนี่ยมันก็จะสามารถมองให้เห็นได้ว่าคุณทักษิณเนี่ยป่วยจริงไม่จริงด้วย ซึ่ง เอ่อในในในส่วนของทางประธานอนุเนี่ยบอกว่ามีนาเสร็จใช่ไหมแต่ว่าทางประธานอนุเนี่ย
อืม
ทางในส่วนของอนุกรรมการเนี่ยจะต้องส่งต่อไปให้คณะกรรมการแพทยสภาเนี่ย ได้วินิจฉัยกันออกมาอีกทีหนึ่งและคณะกรรมการชุดนี้เนี่ยนะปรากฏว่าจะเป็นแพทยสภาชุดใหม่สดๆซิงๆเลย ที่จะทำหน้าที่ เห็นว่าเนี่ยจะเริ่มทำหน้าที่วันที่หนึ่งกุมภาพันธ์นี้ค่ะเขาเพิ่งเลือกกันมาใหม่ เออ โดยนะจะมีหน้าที่นะตั้งแต่ปีหกแปดเนี่ยไปจนถึงปีเจ็ดสิบค่ะ วันที่หนึ่งกุมภานะนี่ก็จะมีนะเนี่ยถ้ามาดูชื่อกันแบบเล่นๆนะทั้งหมดเนี่ยมีอยู่ทั้งหมดสามสิบห้าคน
ค่ะ ค่ะ
นำทีมโดยเนี่ยคุณนายแพทย์ประสิทธิ์วัฒนาภาเนี่ยคะแนนมาเป็นอันดับหนึ่งเลย แล้วก็ต่อด้วยคุณหมออำนาจกุศลานันท์คุณอิทธิพรคณะเจริญคุณอมรลีลารัศมีเนี่ยคือทั้งหมดเนี่ย
อืม
สามสิบห้าคน ซึ่งคณะกรรมการชุดนี้นะปรากฏว่าประเด็นที่กำลังถูกพูดถึง อีกครั้งหนึ่งก็คือเรื่องของคุณสมศักดิ์เทพสุทินนั่นแหละรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขอะ
ค่ะ
ที่เป็นผู้แก้กฎกระทรวงกฎระเบียบเลยทั้งหลายแหละจนทำทำให้เกิดเรื่องราวมาจนถึงทุกวันนี้
อืม
คือคือคุณสมศักดิ์เนี่ยจะเป็นประธานสภานายกพิเศษของแพทยสภา
อื
ซึ่งไม่ว่ามตินะแพทยสภาเนี่ยจะออกมายังไงก็ตามเนี่ยแต่ถ้าประธานนะไม่เห็นด้วย
ม
ก็จะออกมาเป็น มติ ไม่ได้คือมันจะมีเดี๋ยวนะ มันจะมีเนี่ยอย่างเงี้ยบอกว่า อืม ในวรรคการวินิจฉัยชี้ขาดตามมาตราสามสิบเก้าในวรรคสามของมาตรายี่สิบห้าเนี่ยบัญญัติเอาไว้ว่าให้นายกแพทยสภาเนี่ยเสนอมติให้เรื่องที่ต้องได้รับความเห็นชอบจากสภานายกพิเศษหรือในเรื่องอื่นใดที่คณะกรรมการเห็นสมควรขอความเห็นชอบจากสภานายกพิเศษต่อสภานายกพิเศษโดยไม่ชักช้าสภานายกพิเศษอาจมีคำสั่งยับยั้งมตินั้นได้ ในกรณีที่ไม่ได้ยับยั้งภายในสิบห้าวันนับตั้งแต่วันที่ได้รับมติ ที่นายกแพทยสภาเสนอให้ถือว่าสภานายกพิเศษนั้นให้ความเห็นชอบมตินั้น นั่นหมายความว่า
ค่ะ <coughs>
คุณสมศักดิ์เองมีสิทธิ์ในการยับยั้งแต่ทีนี้ ถ้า คุณสมศักดิ์เนี่ยยับยั้งมตินั้นนะ ก็ให้คณะกรรมการเนี่ยประชุมพิจารณาอีกครั้งหนึ่งค่ะ
อืม
และในการประชุมนั้นถ้ามีเสียงยืนยันมติไม่น้อยกว่าสองในสามของจำนวนกรรมการทั้งคณะ ก็ให้ดำเนินการตามมตินั้น นั่นหมายความว่าเรื่องนี้ถ้าคุณสมศักดิ์เนี่ย ยับยั้งไม่เห็นด้วย ต้องกลับเข้าสู่ที่ประชุมคณะกรรมการแพทยสภาอีกครั้งหนึ่งแล้วที่ประชุมเนี่ยจะต้องมีมติยืนยันด้วยเสียงมากกว่าเขาใช้คำว่าไม่น้อยกว่าไม่น้อยกว่าสองในสามของจำนวนกรรมการที่มีอยู่ทั้งหมด
อืม
นั่นหมายความว่าสองในสามของสามสิบห้าเท่าไหร่เล็ก
โอ้โหเท่าไหร่นะสามสิบห้าก็ยี่ เท่าไหร่วะ
ประมาณยี่สิบสามได้ไหม
โอ้โหพี่แล้วเดี๋ยวนะสามสิบห้าเหรอเจ็ดเท่าไหร่สิบสิบสิบเจ็ดเหรอเท่าไหร่วะ
อืม เนี่ยก็บอกว่าประมาณยี่สิบสามป่ะเพราะว่าเนี่ยไปนั่งดูเราก็ไม่รู้เราไม่เก่งสองในสามเขาเขาบอกว่าอะไรนะสองในสามของสิบห้าเท่ากับสิบ
เออ
เพราะฉะนั้นสองในสามของสามสิบสองสามสิบห้าอ่ะถ้าเป็นสามสิบใช่ป่ะมันก็น่าจะเป็นยี่สิบใช่ไหมเพราะนั้นถ้าเป็นสามสิบห้าก็เลยประมาณการเอาว่าน่าจะเป็นประมาณยี่สิบสามอ่ะ
อ่า โอ้โห เรื่องตัวเลขนี่คิดไม่ทันเลยนะ <chuckles>
ก็คือ ก็คือคณะกรรมการน่ะต้องต้องแบบเห็นด้วยอ่ะกับมตินั้นน่ะเกินยี่สิบสามคนน่ะ
อืม
มตินั้นถึงจะผ่าน
อืม
โดยที่คุณสมศักดิ์ไม่มีสิทธิ์คัดค้าน
โอ้โห
เพราะฉะนั้นหมายความว่าเรื่องนี้มันก็ไม่ง่ายนะในส่วนของแพทยสภา
โอ้ย ใช่โหงี้งี้ก็ไม่ต้องเดาเลยว่าคุณสมศักดิ์จะจะค้านหรือจะ ไม่ค้าน <chuckles>
แต่ว่าตอนนี้ทางทางแพทยสภาไอ้ทางโรงพยาบาลตำรวจเขาก็ยังส่งไอ้ข้อมูลรายละเอียดให้กับ
อืม
คณะอนุกรรมการน่ะแค่บางส่วนไม่ได้ส่งให้ทั้งหมด และเห็นว่าทางคณะอนุกรรมการเองเขาก็จะเรียกข้อมูลเพิ่มเติม แล้วก็จะได้เรียกคุณหมอเนี่ย มามาสอบปากคำด้วยอ่ะมาให้ปากคำอ่ะในรายละเอียดเรื่องการรักษาคุณทักษิณน่ะ
ค่ะ
อืม
อ่าแล้วที่ที่เห็นมีข่าวบอกว่าเวชระเบียนอ่ะคือไม่ใช่คนเอ่ออะไรนะไม่ใช่คนไข้อะไรนะรุนแรงเขาเรียกว่าใช้คำว่าอะไรนะวิกฤตอ่ะผู้ป่วยวิกฤตอย่างเงี้ยเหรอใช่ไหม
อ่ะ อืม อืม ไม่รู้อ่ะเออว่าไม่รู้เหมือนกัน
เออ เป็นรายงานข่าวเฉยๆนะเราก็เลยไม่รู้ว่าเอ๊ะมันคือเวชระเบียนมันต้องแบบทั่วไปมากกว่าไหมพี่ไม่น่าจะต้องระบุว่า
เหรอ อืม อืม
หนักไม่หนักนะ
ไม่มันอาจจะมาจากกรณีที่ที่ที่คุณทักษิณได้ประพฤติปฏิบัติมาไงไม่ว่าจะเป็นเรื่องการไปผ่าตัดแล้วก็เรื่องที่เข้า
อืม อื
เอ็มอาร์
ม
ไอ คือทุกอย่างมันบ่งบอกไงว่าคือคนไข้วิกฤตทำไม่ได้เพราะนั้นมันเป็นการยืนยันโดยในอยู่แล้วในทางการแพทย์ว่าคุณทักษิณไม่ได้เป็นผู้ป่วยวิกฤต
อืม อ๋อ
อันนี้คือหมอเขาออกมาไล่เลียงแต่ละข้อแต่ละข้อเอาไว้ไง
ค่ะอ๋อ
อืม แต่ทีเนี้ยก็ต้องอยู่ที่แพทยสภาว่าจะว่ายังไงกับกรณีของของคุณหมอทั้งหลายเนี่ยที่ให้การยืนยันว่าคุณทักษิณจะต้องรักษาตัวต่อที่ชั้นสิบสี่โดยที่ไม่ต้องกลับเข้าเรือนจำอ่ะอันนี้มันต้องมีเหตุผลไงเพราะมันจะมีหนังสือจำได้มาเล็กที่แต่ละเดือนอ่ะสามเดือนทีหกเดือนทีเก้าเดือนทีสิบสองเดือนทีอะไรนั่นน่ะ
ค่ะ ค่ะ
ที่เขาจะต้องทำกลับไปอ่ะเพื่อเป็นการยืนยันว่าคุณทักษิณยังจะต้องพักรักษาตัวอยู่ที่ชั้นสิบสี่โรงพยาบาลตำรวจเอ่อโดยเหตุผลที่ว่าเอออยู่ในอาการขั้นวิกฤตไม่สามารถที่จะต้องกลับเข้าไปที่เรือนจำได้ซึ่งทุกครั้งเนี่ยเมื่อถึงกำหนดระยะเวลาเนี่ยผู้สื่อข่าวก็จะต้องถามรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมทุกครั้งแต่ว่าเราก็ไม่เคยเห็นหนังสือที่เป็นลายลักษณ์อักษรไงซึ่งหนังสือเหล่านี้จะต้องอยู่ในมือของแพทยสภาแหละว่ามันคือเหตุผลอะไรที่ทำให้ไม่มีการส่งตัวคุณทักษิณเนี่ยกลับไปที่เรือนจำอืม
อืม อืม ค่ะ อืม
เนี่ยอืมอ่ะรอติดตามดูแล้วกันเนี่ยประเด็นทั้งหมดเนี่ยที่กล่าวมาเนี่ยคุณผู้ฟังคะ เอ่อ ว่าบทสรุปจะออกมาเป็นยังไง ไม่ช้าไม่นานหรอก เดี๋ยวก็คงได้เห็น อืม
อืมนะ
อ่ะเรื่องทหารมีเรื่องอะไร ว่าต่อเลยเล็ก
อ่าเรื่องทหารอ่ามุมหนึ่งนะก็คือจะสะท้อนเรื่องของที่อ่าความพยายามของนายกอิงนะในการที่จะทำงานเข้าขาเขาเรียกว่าอะไรใกล้ชิดกับผบ.เหล่าทัพมากขึ้นนะคะเอ่อที่ผ่านมาเราจะเห็นแล้วนะว่าพี่เด้งอ่ะอย่างคุณภูมิธรรมก็ไปทานข้าวกับผบ.เหล่าทัพมาแล้วไปทานผัดกะเพราบ้านผบ.ทอ.แล้วก็บอกว่าเดี๋ยวจะมีทานข้าวอีกประมาณสองเดือนครั้งนะคะก็แล้วแต่ว่าจะเป็นสถานที่แล้วคุณภูมิธรรมบอกเลยว่าไม่แน่ก็อาจจะไปทานที่บ้านคุณภูมิธรรมก็ได้เพราะว่าผมก็ทำอาหารเป็นนะอ่าคุณภูมิธรรมบอกว่าผมก็ทานทำอาหารได้อยู่แต่ว่าอาจจะไม่ได้เก่งอะไรมากแต่ว่าอ่ะก็สามารถทำได้อยู่ประมาณนั้นนะคะเพราะฉะนั้นอ่ะในส่วนของคุณภูมิธรรมก็เหมือนกับผบ.เหล่าทัพเนี่ยตัวเองก็ดูแล้วอ่ะอันนี้เป็นการประเมินของตัวคุณภูมิธรรมเองว่าไม่ไม่คิดว่าไม่คิดว่ามีปัญหาและพูดคุยกันได้ตรงๆแบบเปิดอกเลยด้วยนะแล้วก็อ่าตัวเองเนี่ยก็เหมือนกับว่าอย่างที่รายงานไปตอนต้นว่าก็คงจะมั่นใจว่าจะนั่งอยู่ตรงนี้ยาวนานจนครบเทอมของรัฐบาลนี้เลยนะอ่าแต่เราอีกอย่างหนึ่งที่เราจะเริ่มเห็นในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานะว่านายกลงสามจังหวัดชายแดนใต้ก็จะมีบิ๊กปูพลเอกพนาแคล้วปลอดทุกข์ผบ.ทบ.ไปด้วยนะแต่ว่าบิ๊กปูเนี่ยจะไม่แต่งเครื่องแบบทหารนะก็จะแต่งพลเรือนนะแต่งแต่งไปเวทนะก็อ่าอาจจะไปในฐานะของเลขาที่อ่ารองผอ.รมน.ด้วยแล้วก็เพื่อให้กลมกลืนกับคณะนะซึ่งซึ่งแตกต่างจากผบ.ตำรวจนะอ่าบิ๊กต่ายเนี่ยเขาก็แต่งเครื่องแบบแต่ว่าผบ.ทบ.ก็เลี่ยงที่จะไม่แต่งเครื่องแบบนะเพราะว่าอาจจะมีแนวคิดเรื่องว่าเออพอมาอยู่กับฝ่ายการเมืองแล้วก็ไม่ควรจะแต่งเครื่องแบบอย่างนี้หรือเปล่านะหมายถึงว่าการร่วมภารกิจแต่จริงๆแล้วนะมันก็ได้แหละนะแต่ว่าอาจจะมีอีกหลายเหตุผลซึ่งไว้เดี๋ยวเจอเนี่ยจะจะได้ถามมาให้นะฮะ
อืม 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 อืม
แต่ว่าอีกอย่างหนึ่งอ่ะเมื่อวานนี้ทำเนียบรัฐบาลก็จะเห็นว่าเดี๋ยวนี้เราจะเห็นว่ารัฐบาลเนี่ยมีอะไรก็จะดึงทหารเข้ามาด้วยทั้งหมดแม้แต่เรื่องการท่องเที่ยวพี่เด้งเราอาจจะเห็นว่าเฮ้ยเรื่องการท่องเที่ยวอ่ะถ้าพูดกันแบบตรงๆอ่ะมันก็แบบทหารก็อาจจะเกี่ยวน้อยใช่ไหมแต่ปรากฏว่าทางทำเนียบทางทีมนายกเนี่ยก็เชิญผบ.ทบ.มาร่วมที่ทำเนียบมาร่วมประชุมด้วยเพราะว่าเขาก็มองว่าเฮ้ยทหารในฐานะที่ดูแลความสงบเรียบร้อยตามแนวชายแดนด้วยนะก็
อืม
ต้องประสานกับในการดูชั้นนอกชั้นนอกให้แล้วก็ตำรวจดูชั้นในนะเพราะฉะนั้นเมื่อวานนี้เราถึงจะเห็นภาพของนายกอิงเนี่ยยืนแถลงตรงทางเชื่อมอ่ะก็จะมีผบ.ทบ.บิ๊กปูกับบิ๊กต่ายยืนอยู่เบื้องซ้ายด้วยแหมก็พี่คิดดูดิอ่าถ้าปกติเนี่ยเวลายืนแถลงก็จะมีเฉพาะรัฐมนตรีใช่ไหมแต่นี่มีผบ.ทบ.กับผบ.ตำรวจอ่ายืน back up อยู่ข้างหลังด้วยนะแหมในเชิงภาพของการเป็นนายกรัฐมนตรีหญิงเนี่ยก็ ก็ดูเหมือนมั่นคงขึ้นอะไรประมาณนี้นะแม้แล้วอย่างหนึ่งอย่างที่เราคุยกันว่าเรื่องของการปฏิวัติรัฐประหารในยุคปัจจุบันเนี้ยมันก็โอกาสที่มันจะเกิดก็น้อยแล้วด้วยนะฮะเพราะฉะนั้นก็เหมือนกับว่ามันก็เป็นรัฐบาลที่มันผสมข้ามขั้วนะฮะเพราะฉะนั้นก็อยู่กันไปแบบนี้นะจนกว่าจะมีการไปสร้างเงื่อนไขหรือมันเกิดปัญหาอะไรนะฮะซึ่งเชื่อได้ว่าทางคุณนายกอิงเองหรือว่าคุณ
อืม อืม อ่า
ทักษิณเองเนี่ยก็น่าจะพยายามที่จะไม่ไปสร้างเงื่อนไขอะไรมากค่ะพี่เด้งอืม
อืมอืม นี่มีคนเขาเอ่อแสดงความเห็นกันออกมาเหมือนกันนะว่าตอนที่ท่านนายกรัฐมนตรีเนี่ยลงพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้อ่ะเออจริงๆสองจังหวัดเนอะแค่ยะลากับนราธิวาสเนี่ยเออก็บอกว่าเออน่าแปลกเนอะว่าทำไมท่านนายกไม่ไปงานศพเนอะ
อ่ะ ค่ะ งานศพของทหารน่ะเหรอ
ของตำรวจตระเวนชายแดนไงที่เสียชีวิตอ่ะ
อ๋อที่สองที่สองครูอ่ะพ่อลูกอ่ะใช่ไหม
พ่อลูกอ่ะ เออ เออหรือไม่ก็แบบไปที่โรงเรียนอ่ะที่โรงเรียนตชดตืองออ่ะซึ่งเป็นโรงเรียนเออ
เขา เขาจัดวันนั้นนะ อ่า เออเออนะคือสงสัยไม่ได้วางแผนไว้ก่อนหรือเปล่าหรือว่ากลัวว่า
ก็เออก็จะเป็น อืมคือจะเป็นโอกาสดีมากเนอะไหนๆคือลงไปแล้วอะอืม
มันแบบ การรอ อาจจะการรปภอะไรอย่างนี้หรือเปล่าเออนะใช่อ่าส่วน
อืม ก็ขนาดลงลงโรงเรียนธรรมวิทยายังไปได้เลย ก็ถือว่ามันเป็นจุดนั่นเหมือนกันนะ
<laughs> เออแต่แม้
เออที่ถือว่าเป็นจุดที่เซนซิทีฟจุดหนึ่งอะ
ใช่โรงเรียนธรรมวิทยานี่แบบไปแบบใสๆแบบเด็กๆอะไรอย่างนี้เลย
อืม เออ อืมแต่จะเห็นแค่เด็กๆเนอะ
อืม ใช่อืม
ไม่เห็นรุ่นโตเนอะไม่เห็นแบบส่วนใหญ่จะเห็นส่วนใหญ่จะเป็นผู้หญิงซะมากกว่าเนอะไม่ค่อยเห็นผู้ชายอะ
ส่วนใหญ่ก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นนักเรียนและและ และนักเรียนผู้หญิงทั้งนั้นเลยนะผู้ชายจะเห็นน้อยมากคือโรงเรียนนี้จริงๆแล้วก็ผู้ผู้หญิง
อืม ใช่ แทบไม่เห็นผู้ชายเลยอะเออน่าแปลกอะ
คือคือ คือผู้หญิงอ่ะมากกว่าอยู่แล้วแต่ว่าเราเราอาจจะเห็นภาพน้องๆผู้ชายน้อยหน่อยอืม
อืม อืม
นั่นแหละอืมอ่ะส่วนทั้งเรื่อง
ว่าไปมันเป็นข้อสังเกตอย่างหนึ่งอะว่ามีแต่เด็กผู้หญิงแล้วเป็นเด็กด้วยนะคือเด็กเลยอะ
เออก็คือเด็กมัธยมมัธยมคือมีทั้งเด็กแล้วก็แบบเหมือนถ้าเทียบเท่าก็เป็นมัธยมต้นถึงมัธยมปลายก็มีเออก็
เออ อืม
เออนั่นแหละก็เป็นวัยวัยใกล้มีสิทธิ์เลือกตั้งพอดีพี่เด้ง
อืม
<laughs> อ่าส่วนส่วนเรื่องทหารอีกเรื่องนึงนะก็อ่านอกจากอย่างที่เคยสัมภาษณ์ผบทอไว้นะว่ากองทัพอากาศเนี่ยเดี๋ยวเดือนมีนาคมเนี่ยจริงๆวันวันกองทัพอากาศเนี่ยยี่สิบเจ็ดมีนาแต่ว่าช่วงต้นเดือนมีนาเนี่ยเขาก็จะมีกิจกรรมใหญ่คือเหมือนเราเนี่ยจัดแอร์โชว์นะฮะเราจะเห็นว่าอุ้ยเราที่ประเทศนั้นประเทศนี้มีการจัดแอร์โชว์เพราะฉะนั้นอ่าครั้งนี้เนี่ยกองทัพอากาศก็จะจัดแอร์โชว์เหมือนกันคือแอร์โชว์เนี่ยก็คือจะมีทั้งการบินโชว์ในอากาศกับการตั้งเป็นพวกบูธอาวุธยุทโธปกรณ์อะไรแบบนี้นะฮะแต่ว่าที่พิเศษปีนี้นอกจากอ่าเขาเอาฝูงบิน August First ซึ่งเป็นฝูงบินผาดแผงของจีนมาแล้วแล้วก็ของสหรัฐแต่ว่าทั้งจีนสหรัฐเนี่ยไม่บินวันเดียวกันนะพี่
อืม
ก็บินกันคนละวันนะแต่ว่าอันหนึ่งที่กำลังเป็นที่ฮือฮาก็คือว่า อ่ากองทัพอากาศเนี่ยมีแผนที่จะเอาเครื่องบินกริปเพนเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นการซ้อมเป็นการฝึกให้เครื่องบินกริปเพนเนี่ยลงจอดบนถนนพี่เด้ง
อืม
ก็คือจริงๆอ่ะภาพนี้เราจะเห็นที่สวีเดนมาแล้วก็คือกริปเพนเนี่ยก็ลงจอดบนถนนเลยนะแต่ว่าตอนนี้เนี่ยกองทัพอากาศก็จะทำด้วยนะเพราะว่าในบางกรณีเช่นมันเกิดอุบัติเหตุหรือเกิดเขาเรียกว่าเกิดฉุกเฉินน่ะเครื่องบินกริปเพนไม่สามารถที่จะไปลงตรงอื่นได้อะไรเงี้ยก็สามารถจะลงตรงถนนได้แต่ว่า อ่าประเทศไทยมันมีไม่กี่ถนนนะที่จะสามารถอ่าลงเอาเครื่องลงไปจอดได้คือต้องมีระยะทางตรงเนี่ยคือมันต้องอยู่ในในข้อสมมันต้องมีทางตรงแล้วก็มันต้องเบรกได้อะพี่มันจะไปลงถนนทางโค้งไม่ได้ทางโค้งหรือทางคดไม่ได้เพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยกองทัพอากาศเขาก็กำลังสำรวจเส้นทางนะว่าเขาจะใช้ถนนเส้นไหนในการเอากริปเพนลงจอดนะซึ่งก็จะเป็นที่ภาคใต้นะแล้วก็เดี๋ยวเขาจะมีการเปิดเผยว่าจะเป็นที่ไหนอะไรอย่างไรแต่ว่ามันมีแนวคิดหนึ่งกองทัพอากาศเขาบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยคือมันไม่ใช่ว่าการเอากริปเพนลงไปจอดถนนมันไม่ใช่ว่าเอ้ยกรณีเกิดเหตุฉุกเฉินนะแต่ว่าในบางครั้งเนี่ยถ้ามันเกิดสถานการณ์อะไรขึ้นเนี่ย
ต้องยาวมากเลยนะ <chuckles> เออ อืม อืมอืม อืม อืม
คือคือกริปเพนเนี่ยจะต้องอยู่ได้ทุกที่เหมือนว่าเครื่องบินรบเนี่ย
อืม
แต่เล็กแต่เล็กมองว่าครั้งนี้เนี่ยกองทัพอากาศเขาจะจัดแบบนี้คือเพื่อที่เขาจะโชว์ชูสมรรถนะของเครื่องบินกริปเพน
อืม อืมอืม
ว่าลงตรงไหนก็ได้นะแต่ว่าถนนมันต้องเป็นทางตรงพอสมควร นะแล้วก็ปีกเครื่องบินจะต้องไม่ไปโดนอะไรข้างๆด้วยนะเพราะฉะนั้นอ่ะก็เดี๋ยวไว้รอดูนะก็คือเหมือนเป็นการจะแสดงว่าฐานฐานอากาศนักบินกองทัพอากาศเนี่ยโอ้โหเก่งแล้วกริปเพนก็เป็นกองทัพอากาศก็กำลังที่จะซื้อกริปเพนฝูงใหม่อยู่ด้วยแต่ว่าตอนนี้เนี่ยรอเรื่องของการเจรจาทำเป็นลายลักษณ์อักษรเรื่องของ Offset Policy แล้วก็จะนำเข้าที่ประชุมคณะรัฐมนตรีเพราะว่าวันก่อนคุณภูมิธรรมก็ประกาศผ่านสื่อแล้วว่าสนับสนุนนะฮะตามที่กองทัพอากาศเลือกแล้วก็เสนอมาคือการซื้อกริปเพนฝูงบินที่สองหลังจากที่เรามีฝูงบินแรกมาแล้วเอ่อสิบปีนะฮะซึ่งฝูงบินใหม่เนี่ยก็จะเอาไปไว้ที่โคราชนะฮะนครราชสีมากองบินหนึ่งพี่แดง
อืม
นี่แหละ
อืม
อ่า นั่นแหละนะคะเพราะฉะนั้นก็ในเรื่องในเรื่องของการทหารพี่แดงตอนนี้เราจะเห็นว่าเรื่องของ เอ็ม โอ ยู สี่สิบสี่อะไรอย่างเงี้ยมันก็เงียบๆใช่มันก็เงียบๆอยู่แต่เขาบอกว่า
หายไปเลย อืม แต่ เจทีซีเขาก็ไม่ตั้งเลยนะ
ทางกอง ใช่ก็คือคือเหมือนกับว่าเนี่ยเล็กกำลังจะไปแงะอยู่วันก่อนจะคุยกับคุณภูมิธรรมก็แบบแหมคือนักข่าวก็หลายคนอยาก
อืม ไม่วันก่อนเอ่อ ทางพี่ปูมาลิตอ่ะ เอ่อรัฐมนตรี
อืม
เรียกพี่ปู
ใช่
รัฐมนตรีอ่ะไปชี้แจงในสภาเห็นบอกว่าจะจัดวงเสวนาอะไรสักอย่างหนึ่งน่ะ เกี่ยวกับเรื่องเนี้ย
ใช่ใช่นั่นแหละเออก็คาดว่าคืออันเนี้ยมันก็เป็นสัญญาณหนึ่งว่ารัฐบาลเขาก็เขาก็ฟังอ่ะไม่คือไม่ใช่อาจจะถ้าถ้ามองในเชิงไม่ดีหน่อยก็จะเหมือนกับว่าก็ยังไม่กล้าที่จะผลีผลาม
อืม อืมอืม
ใช่ไหมในการที่จะเดินหน้าเรื่องนี้
อืม
นะส่วนส่วนเรื่องอีกเรื่องหนึ่งที่ทุกคนมองว่าเฮ้ยตอนนี้แล้วเรื่องว้าไปถึงไหนแล้ว
อืม
ว้าเนี่ยก็ต้องบอกว่าตอนนี้เนี่ยทิศทางที่ดีนะเพราะว่าอ่ามีการพูดคุยกันอย่างที่เราเคยรายงานมา
อืมอืม
ตอนนี้ก็คือเขาก็เริ่มเริ่มเริ่มคือเขาต้องคือว้าเนี่ยเขาขอให้เรื่องเงียบ
อืม
พอเรื่องเงียบปุ๊บเดี๋ยวเขาก็จะค่อยๆถอนถอนทีละเล็กทีละน้อยอะไรประมาณนี้พี่เด็กอืม
อืม อืมอืม อืมอืมอ่ะ
นั่นแหละอืม
ต้องลาคุณผู้ฟังแล้วล่ะหมดเวลาแล้วเล็ก
ค่ะ ค่ะค่ะพี่ค่ะอืม
อ่ะก็ลาคุณผู้ฟังเลยนะคะเสาร์หน้ามาเจอกันใหม่ส่วนวันจันทร์ก็เจอกัน Exclusive นะคะอ่ะใช่ไหม
ค่ะ อ่ะ
รายการอะไรนะชั่วโมงข่าว Exclusive
ก็มาขายให้ครูซีฟ
อ่ะ
อ๋อ
ลาคุณผู้ฟังเลยค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ